คลิปนี้พาทุกคนมาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่าค่ะ อย่าง centralwOrld นะคะเขาก็เริ่มมีการจัดต้นคริสต์มงคริสต์มาสละแม่ เออใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะ ล่าสุดที่ centralwOrld นะคะ ก็ได้เปิดมูลลี่ฟอร์อุ้ยบรรยากาศแบบนี้กำลังกลับมาค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะไปถ่ายรูปกันได้นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นคอนเทนต์ทาง TikTok นิดนึงนะจ๊ะ น้องคนนี้ค่ะเอ็นดูมากๆ น้องเนี่ยค่ะคิดว่าพี่ลิซ่าเป็นฝรั่งคนอเมริกันมาตลอดเลยนะคะ แม่ของน้องบอกว่าพอน้องรู้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยเป็นคนไทยน้องก็ดีใจมากๆเลยนะคะแม่บอกว่าลิซ่าเป็นคนไทยนะน้องก็จริงหรอ เห็นหน้าพี่ลิซ่าครั้งแรกนะคะ น้องก็ดีใจนะคะที่พี่ลิซ่าเป็นคนไทยตั้งใจดูพี่ลิซ่ามากๆ โอ๊ยได้เห็นแล้วก็ปลื้มค่ะน่ารัก
태국 사람이야?
ลิซ่า태국 사람이야.
진짜?
어.
ล่าสุดค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ อัปเดตสถิติเพลงนิดนึงค่ะทุกคน น้องลิซ่าค่ะยังคงเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปเพียงคนเดียวนะคะ ที่เปิดตัวใน สิบ อันดับแรกบนชาร์ต Spotify ทั่วโลกมากที่สุด สาม เพลงต่อเนื่องในทุกเพลงที่ปล่อยในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ได้แก่ Rockstar New Woman Moonlit Floor ค่ะเลิศมากๆเก่งที่สุด คนดีของแม่ๆ จากนั้นค่ะอันนี้นะคะเป็นนิตยสาร Vanity Fair ค่ะที่น้องลิซ่าขึ้นปกนั่นเองเนาะคือแฟนคลับล่าสุดค่ะเขาไปเจอเขาก็บอกว่าพี่เขาไปที่ร้านที่ชื่อว่า Barnes and Noble แล้วก็ไปเจอนิตยสารที่น้องลิซ่าขึ้นปกค่ะ แล้วก็บอกว่าและได้ถ่ายรูปลิซ่าบนปกนิตยสาร Vanity Fair มันดูสวยมากฉันรู้สึกภูมิใจกับความสำเร็จของเธอมาก ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นนักแสดงสาวและลิซ่าเปิดตัวในปีหน้าค่ะ แม่แม่แม่ได้เห็นนิตยสารก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าก็คืออยู่บนปก สิบสอง คนนะคะที่ถูกคัดเลือกเรียกได้ว่าสุดปังแห่งปีนั่นเองเนาะแล้วก็มาขึ้นปกนี้ค่ะ แล้วก็น้องลิซ่าจะเดบิวต์ในฐานะนักแสดงซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสามในช่วงกุมภาพันธ์ด้วยนะคะ ที่บอกว่าจะมีการฉายนั่นเองค่ะเพื่อนๆโอ้โหหลายคนจับตามองได้เห็นน้องบนปกนี้แอดก็ภาคภูมิใจเช่นกันค่ะ ก็เลยนำมาหวีดนะจ๊ะต่อมาค่ะ อันนี้นะคะ เป็นบทสัมภาษณ์ของน้องเชงกันนิดหนึ่งนะคะ น้องเชงมีการพูดถึงสามสาว น้องเชงบอกว่าเหมือนฉันมีฝาแฝดอีกสามคนเลย น้องเชงพูดถึงความสัมพันธ์กับสมาชิกวง BLACKPINK ค่ะ ซึ่งน้องเชงนะคะได้ให้สัมภาษณ์พอดแคสต์ใน Apple Music เนาะ น้องก็ได้พูดถึงการทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยว และก็พูดถึงสมาชิกอีกสามคนนะคะ เหมือนกับฝาแฝดของน้อง เพราะว่าแต่ละคนมีมุมมองชีวิตคล้ายกัน และก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจประสบการณ์ต่างๆในชีวิตได้เท่ากับพวกเธอ เพราะวง BLACKPINK อยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่ยังเป็นเด็กฝึกค่ะโรเซ่กล่าวว่าตอนนี้พวกเรากำลังไล่ตามสิ่งที่อยากจะทำและก็อยากลองทำจริงๆ ซึ่งไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ฉันเผชิญไปมากกว่าสมาชิกอีกสามคน ไม่มีใครที่จะมีประสบการณ์แบบเดียวกันกับฉัน ดังนั้นเมื่อเราอยู่ด้วยกันก็ทำให้เรามีบทสนทนาดีๆด้วยกันหลายครั้งมาก และเราก็รู้ตัวได้เลยว่าโอ้พระเจ้าฉันมีพี่สาวน้องสาวสามคนที่เหมือนฉันเป๊ะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันมีฝาแฝดอีกสามคนเลยนะ นอกจากนี้ค่ะน้องก็ยังพูดถึงช่วงเวลาที่สมาชิกแต่ละคนต่างคนต่างตัดสินใจพักจากการทำงานวงชั่วขณะได้ลองไปค้นหาตัวเองด้วยการเริ่มทำงานเดี่ยว ซึ่งน้องค่ะคิดว่าคงจะเป็นเรื่องดีที่แต่ละคนได้มีช่วงเวลาทำงานที่ตัวเองอยากทำบ้างและหลังจากนั้นก็ค่อยกลับมารวมตัวกันด้วยพลังงานใหม่ๆและค่อยไปกันต่อในฐานะวง พวกเราสี่คนทำงานหนักมากเราอยู่ด้วยกันมานานเกือบเกือบแปดปีค่ะ แต่ว่าก่อนหน้า ก็จะอยู่ด้วยกันและก็ฝึกด้วยกันมาสี่ปีแล้วในในช่วงเป็นเด็กฝึกและเมื่อเราทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างด้วยกันมาอย่างยาวนานมันก็จะมีจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องดีนะถ้าเราได้ลองออกไปสำรวจและก็หาแรงบันดาลใจใหม่ๆและค่อยกลับมารวมตัวแทนที่จะดันไปเรื่อยๆหรือว่าทำให้มันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จแบบเหมือนทุกครั้งเพราะฉันเองก็อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วในช่วงวัย ยี่สิบ นี้เราควรได้ออกไปทำสิ่งใหม่หรือโครงสร้างต่างๆให้ชีวิตเราเติบโตตามหาแรงบันดาลใจใหม่ๆและเราจะได้มีพลังกลับมาทำสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้นไปอีกสิ่งที่เรามีและก็ความสำเร็จของวงมันทดแทนไม่ได้เราคงจะไม่ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปน้องเชงกล่าวน้องเชงค่ะก็ยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยว่าสมาชิกทุกคนในวงทำงานหนักมากและก็เป็นกลุ่มคนที่มีความสนใจใครรู้กับหลายสิ่งหลายอย่างดังนั้นทุกคนต่างอยากจะทำสิ่งที่มีความหมายและก็จริงใจกับทุกๆการตัดสินใจของตัวเองดังนั้นเมื่อพวกเธอตัดสินใจจะพักการทำงานวงชั่วขณะและไปทำอย่างอื่นพวกเธอก็จะตั้งใจทำมากแม้จะรู้ว่าสิ่งนี้ยากและท้าทายขนาดไหนและด้วยสิ่งเหล่านี้ตั้งหากคือสิ่งที่ทำให้ BLACKPINK ยังคงเป็นวง BLACKPINK ค่ะเลิศมากๆก็มองว่าเป็นวงที่รวมคนเก่งอยู่ด้วยกันนะคะและก็เหนียวแน่นกลมเกลียวและก็ไม่มีการปะทะกันนะของอีโก้ของวงคืออันนี้เบื้องหลังเราไม่รู้นะคะแต่ว่าเด็กๆก็คือสามัคคีกันมากๆในการทำงานเนาะต่อมาค่ะเห็นว่าเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่านะคะอันนี้ก็จะเป็นสัมภาษณ์น้องเชงอีกค่ะน้องเชงบอกว่าใช้กลุ่ม BLACKPINK นะคะโรเซ่เนี่ยตั้งชื่อกลุ่มโดยใช้อีโมจิเป็นผู้หญิงสี่คนค่ะที่เหมือนอีโมจิครอบครัวเดี๋ยวนี้จีซูก็ถามว่าใครอยู่เกาหลีบ้างทุกคนอยู่ตรงไหนบนโลกกันและทุกคนก็จะแทรกมาว่าเธอเป็นพี่สาวคนโตในกลุ่มเธอจะคอยดูแลพวกเราและมันก็น่ารักมากลิซ่าเป็นคนที่ชอบพูดอะไรตลกตลกมากที่สุดฉันเป็นคนรับผิดชอบเรื่อง reaction นั่นเอง <laughs> สาวๆคือทำงานกันหนักมากเนาะแม่เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่หรอกประเทศไหนประเทศหนึ่งนะคะคืออยู่กันทั่วโลกเนาะมาค่ะอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าอีกแล้วนะคะคือโรเซ่เนี่ยพูดถึงตอนที่งานพระราชวังบักกิงแฮมนะคะน้องเชงก็บอกว่าฉันจำได้ว่าเราหัวเราะเยอะมากในรถนะคะแบบนี้บ้ามากแต่เราก็ดีใจจริงๆนะที่มีกันและกันเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่น่ารักฉันคิดว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ชอบที่สุดของ
ต่อ
BLACKPINK ฉันบอกสาวๆว่าอยากให้ทุกอีเวนต์เป็นงี้ฉันอยากไปทุกๆงานกับพวกเธอเพราะมันตลกสนุกเรารู้จะสนุกกันยังไงและพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆอ่าหลังจากรวมวงนี่นะคะน่าจะได้เห็น BLACKPINK นะคะออกงานกันรัวๆใช่ไหมแต่ละคนก็คือช่วงนี้สัมภาษณ์เรื่องวงรัวๆเลยนะคะน่าจะเป็นการใกล้จะกลับมา comeback วงเลยละค่ะเพราะว่า สองพันยี่สิบห้า นะคะก็เริ่มเลยสาวๆก็เก่งกันมากๆเลยนะคะแยกกันไปทำงานเดี่ยวก็รอดนะแต่ว่านั่นแหละหลายคนคงจะมองเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่อยากให้ทิ้งวงนะแม่นะอ่ะอย่างไรก็รอหวีดงานวงนะจ๊ะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ